PRINC บริษัท Principal Capital จำกัดมหาชน ตัวนี้ไม่เคยเทรด แฟลชชีตหน่อย บริการแล้วก็การแพทย์ ดำเนินธุรกิจโรงพยาบาลเอกชน และบริหารจัดการโรงพยาบาลเอกชน กลุ่มโรงพยาบาลเหรอ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ปริ้นครับ รายย่อยถือ 11% เอง อุ้ยทำไมน้อยจังอะ รายใหญ่เป็นบุคคลนะ นามสกุลเดียวกันด้วยอ่ะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดจะมีบริษัทด้วยใช่ไหม นะครับ งบการเงินพริ้นครับ หนี้สิน 6,535 ล้าน สินทรัพย์รวม 15,656 ล้าน นี่ก็ใกล้จะเยอะแล้วนะ ถ้า 7,000 ล้านก็เริ่มเยอะไง ถูกไหม กำไร โอ้ย โห ติดลบตลอดเลยครับ กำไรนะ ติดลบตลอดเลยนะ ลบ 345 ล้าน ลบ 173 ล้าน ลบ 181 ล้าน ลบ 511 ล้าน ไตรมาสแรกของปี 64 ก็ยังลบ 161 ล้านอยู่นะ เอาอีกก็ลบตามครับ ปันผลก็ไม่มีนะ ไม่มีเลยนะ คืองบการเงินดูไม่ได้เลยครับ หนี้ก็ใกล้เยอะ กำไรก็ติดลบ ปันผลก็ไม่มี เลิก ไปดูกราฟครับ ถ้าอยากเทรดนะ ถ้าอยากเทรดก็ไปดูกราฟ เทรดตามกราฟพอ กราฟพริ้นครับ ราคาปัจจุบัน 4 บาท 50 ตังค์ ราคาเส้น 200 วัน 3 บาท 91 สตางค์ มองแบบนี้ก็เป็นขึ้นถูกปะ ดูภาพใหญ่พิ้นหน่อย เข้าตลาดประมาณปี 2005 ครับ มีราคาน่ารักไว้ให้ด้วย เท่าไหร่ 15 บาท 95 สตางค์ สร้างราคาดอยไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะไป 15 เนี่ย มีฐานราคาอยู่ 3 บาท 35 สตางค์นะครับ พอไป 15 เสร็จกลับมาอีกรอบหนึ่งจบรอบอีกรอบหนึ่งนะครับ ปรับฐานอีกรอบหนึ่งเป็น 54 สตางค์ โห จบรอบแบบไม่สวยเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ยัง Sideway ออกข้างมาตั้งแต่ปี 2008 ครับ 2008 นะ ถึงแม้จะยกกรอบไปอีกกรอบหนึ่งแล้วก็เถอะนะครับ แต่ก็ยังมาหลุดกรอบอยู่แล้วนะครับ คือยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ กรอบก็จะมองอยู่แค่นี้สูงสุดนะครับ สูงสุดแล้ว ไม่มองไป 16 นะ ไม่มองไป 15 16 นะ เพราะว่างบยังขาดทุนอยู่เลย แล้วก็หนี้ก็กำลังจะเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะดูปรับฐานใกล้สุดครับ ก็จะเป็นตรงนี้ 2 บาท 44 สตางค์นะ นะครับ ตัวนี้ถ้าจะตีเส้นเทนเส้นกดเนี่ยอาจจะยากหน่อย แต่ก็ตีได้นะครับ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าเราตีไปปุ๊บเนี่ยเราจะหาในเดย์เจอไหม ถ้าไม่เจอเราก็จะใช้เป็นสัญญาณของเส้น 200 วันก็ได้ถูกไหม เราก็ต้องมีตัวเลือกถูกไหม นะครับ ปรับเป็นเดย์ ย่อก่อน จัดทรงเส้นเทนครับ หาเจอไว้ ประมาณนี้ อย่างนี้ครับ เส้นเทนเส้นกดบอกว่า PRINC เนี่ยจะขึ้นประมาณนี้ นี่ ประมาณ 4.50 บาท ถึงจะมองเป็นขาขึ้นนะ แต่เส้น 200 วันบอกว่า โอ้ย 3 บาท 10 3 บาทเนี่ย ก็มองเป็นขาขึ้นแล้วนะ ไม่ต้องไปรอ 4.50 บาทนะครับ ตอนนี้ PRINC ขึ้นไปเนี่ย ชนแนวต้าน ซ้ายมือเห็นไหม เห็นแนวต้านไหม นี่ไง ถูกปะ จึงยังย่อตัวแล้วก็พักตัวอยู่ ออก sideway ออกข้างให้เห็นด้วยนะครับ เรามองกรอบ sideway ออกข้างออกไหม ผมถามคุณนะมองออกไหม นะครับ มันมองแบบนี้ มันมองแบบนี้ คือการขึ้นมาผ่าน 200 วันมันเป็นขาขึ้นถูกไหม คุณไม่ต้องไปสนงบนะ ตัวเนี้ย ขึ้นไปปุ๊บ ยืนปุ๊บ โอเค อันนั้นคือราคาต้นเทรน ต้นเทรนนะครับ แต่ตอนที่เขายกตัวปุ๊บ แล้วเขาวิ่งออกข้างปุ๊บ นั่นแหละ คุณต้องอ่านแนวรับแนวต้านในทิศทางของไซด์เวย์ให้ได้ เพื่อจะสรุปแผนได้ว่าถ้าตัวนี้เบรกแนวต้านหรือหลุดแนวรับจะได้มุมมองเป็นทั้งขึ้นและลงนะครับ ประมาณนี้ แนวต้านของกรอบไซด์เวย์คือ 5 บาท 5 ตังค์ถูกไหม แนวรับ ของกรอบ sideway คือ3บาท84สตางค์ถูกไหม แบ่งครึ่งสิเอาไฟโบแบ่งครึ่ง จะได้ไม่ต้องมานั่งคำนวณ4บาท45ตังค์อ่ะลากเส้นออกมา กด พิมพ์4บาท45ปรับเป็นเส้นเหลืองก็ได้หรือว่าเส้นไหนที่คุณสีถนัด อ่ะ พอออกมาปุ๊บได้แนวรับแล้วได้แนวต้านแล้วนะครับ วัดค่ากลางเรียบร้อยแล้วก็นี่เลยก็อ่านเลยอ่านเลยนะครับอ่านว่า ถ้าปริ้นเนี่ยหลุด4บาท45ตังค์คือ มันจะย่อถูกปะถามย่อไปไหนก็นี่ไงแนวรับ3บาท84แต่ถ้าปริ้นไม่หลุด4บาท45ก็จะมองขึ้นไปถึง5บาท5ตังค์เนี่ยมุมมองสะสมเป็น2ฝั่ง มุมมองสะสมเป็น2ฝั่งนะครับมุมมองสะสมเป็น2ฝั่งแต่อย่าลืมว่าตัวนี้งบไม่ดีอาจจะมุมมองการสะสมจะยากหน่อย จะยากหน่อยนะครับจะยากหน่อยนะครับคือการรันกำไรมันจะเหมือนเขาแล้วนะ ดูแลอยู่ห่างๆแบบห่วงๆอะไรประมาณนี้เคยเป็นปะมันเหมือนแบบว่าจะกล้ารันไม่ว่าอะไรประมาณนี้หาตัวอื่นไหมอะไรประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็อ่านแนวรับแนวต้าน ถัดมา แนวต้านแรกก็คือ4บาท68สตางค์ แนวต้านถัดไป4บาท88แนวต้านถัดไปก็5บาท5นะ5บาท5ตังค์นะ แนวรับ ถัดลงมาจาก4บาท45ก็เป็น4บาท34สตางค์ แนวรับถัดลงมาก็เป็น4บาท22ตังค์ แนวรับถัดลงมาก็เป็น4บาท6ตังค์อันนี้เป็นแนวรับหลังพิงฝาแล้วนะ ไอ้4บาท6ตังค์เนี่ยถามว่าทำไมอ่ะเอาก็เส้น200วันมาอยู่3บาท91หลุด4บาท6ตังค์3บาท91จะไปเหลือเหรอถูกไหมนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับแล้วมันเป็นหุ้นที่งบไม่โอเคด้วยไงเราอาจจะ คือถือแล้วมันกังวลใจอ่ะประมาณนี้ ถ้าผ่าน5บาท5ตังค์จะไปไหนถูกปะ มุมมองจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แนวต้านใหญ่ก็เป็น5บาท80นะ แล้วก็ก่อนจะไป5บาท80ก็จะเจอ5บาท45สตางค์ก่อนนะครับ แต่ผมว่าตรง7บาทขึ้นไปเจอแรงขายถล่มแน่เลย คือเราไม่มองหลักสิบนะเพราะว่า2แนวต้านนี้ที่เราดู time frame ใหญ่ครับโอ้มันผ่านยากมันผ่านยาก คุณอย่ามาไปมองหลักสิบนะครับแล้วก็งบการเงินมันไม่สามารถบ่งบอกให้เราถือยาวได้เลยนะครับ เรามองประมาณนี้ก่อนนะของ PRINC นะครับ สรุปแผน PRINC ครับ แนวรับ4บาท37 4บาท34 4บาท22 4บาท6ตังค์เป็นแนวรับหลังพิงฝาไม่ควรให้หลุดเพราะถ้าหลุดมันอาจจะลงไปหา3บาท91แล้วหลุดก็ได้นะครับ แนวต้าน4บาท68 4บาท88และ5บาท5ตังค์อันนี้ดีถ้าผ่านดีถ้าผ่านได้ก็เจอกัน5-6บาท นะครับ5-6บาทก่อนแล้วก็ ผมมองตัวนี้แค่6-7บาทเองอะแล้วก็ เป็นผมยังไม่กล้าถือเลยอะเพราะว่างบเขาไม่ดีผมไม่รู้จะเอาตรงนี้ยอดนี้เนี่ยหนักเลย ยอดนี้หนักเลยนะ คือผ่าน7บาทยากแน่นอนครับ งั้นตัวนี้เราดูแค่ สุดแค่ถ้าเกิดมันผ่าน5ก็มอง6มามองผ่าน6มอง7เอางี้ไหมทีละบาทหรือที50ตังค์ก็ได้ นะครับ ประมาณนี้นะ ผ่าน5บาท5ตังค์ให้ได้ก่อนนะครับผ่าน5บาท5ตังค์ได้ก็มองเป็น5บาท50ผ่าน5บาท50ได้ก็มอง6บาท ผ่าน6บาท50ได้ถึงมอง7บาทแต่7บาทคุณมันเป็นแรงขายแน่นอนตรงนั้นครับมันเป็นจุดขายมากกว่าจุดเข้าถูกไหมนะครับถามทำไมล่ะ ผมลบให้ดูก่อนอันนี้จบแผนไปแล้วนะจบแผนไปแล้วนะครับ คุณเห็นยอดนี้ไหม เนี่ยยอดเนี่ย ตอนนี้เรา4บาท50ถูกป่ะ นี่ยอดนี้นี่ แล้วก็ยอดนี้ นี่ ไม่ผ่านง่ายแน่นอน ถามมีเท่าไหร่บ้างอ่ะเดี๋ยวผมตีให้ดูนะ เนี่ย6บาท7กับ7บาท5ตังค์ไม่ผ่านง่ายครับไม่ต้องมองไปหลักสิบเลยมองแค่นี้พอ มองแค่นี้พอนะครับ แต่ตอนนี้ FC ทุนเท่าไหร่ผมไม่รู้นะถ้าหลุด4บาท6ตังค์ หรือหลุด4บาทถอยดีกว่า เพราะเราไม่รู้จะใช้ตรรกะอะไรในการถือหุ้นน่ะ เราไม่รู้จะใช้พิจารณายังไงในการถือหุ้นน่ะเพราะว่ากำไรยังติดลบอยู่เลย แต่ถ้ากำไรกลับมาแบบเวฟอ่ะ ยังมองเป็น turnaround ได้นะอันนี้ไม่สนธุรกิจเลยนะอันนี้สนภาพรวมกำไรของบริษัทก่อน ถูกไหม
ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ